สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับหน่อยคนขี้ดื้อ <coughs> ซน อย่าดึงออกลูกอย่าดึงออก อย่าดึงออก แป๊บหนึ่ง อ่ะ action รอไหม ซนบ่ ซนบ่ เนี่ยสุดยอดเลยสุดยอด สุดยอดใบอ่อนเลยล่ะ เออเอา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  เออ แต่เช้ามานี่บ่ทางหยังอยู่แต่นี่ เล่นพุ่นแล้วก็เล่นพี่มองจอกหลอกแจกแหลกโอ้ยจะมาดื้อ มันกิจกรรมมันเอ้าเอ้า เอาป้าป๋าพ่อใหญ่มึงมุนแท้ๆ มุน ตอกรัดไว้อยู่บ่ ต้องตอกไม้แล้วเฮ็ดไม้จังสิอยู่ คันซั่นบ่มีน้ำใช้แล้วเจ้า เออ เออเอาเอา ออกได้บ่บาดนี้ออกได้บ่หึ ออกได้ไหม ออกได้ไหม ลูกไผว่าคือดื้อแท้วะ เออลูกใครดื้อจังเลย ดื้อจังเลย มาเพิ่นมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งคนซนเอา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  หือเอาเอาตกเอามนมน <laughs> นะ เบิ่ง สถานการณ์หม่องเล่นมัน เออเล่นไป ออกได้บ่ล่ะเฮ้ยออกบ่ได้บ่ะ เออออกบ่ได้บ่ะนี่เฮ้ยใครเอาออกให้ เออเอาหมู่ไป ออกมาได้บ่ล่ะ นั่น ดื้อขนาดม่อมขนาด ดูไม่ได้เลยนะเธอฮั่น
ไผน่ะ
ดื้อดื้อเธอ
ไผวะ บ่ล่ะ ดื้อบ่ลูก เออบุญ
เนี่ยดำเบิด
ยายถ่ายให้นะ
ฮะ ถ่ายคลิป
จักความ
ถ่ายคลิปบ่เพิ่น ฮะ
ให้แม่เขาเบิ่ง เอาถ่ายล่ะนั่นล่ะ
อีหล่ะ
ห่วย
ป้าป๋าพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดลัดไว้มันบ่อยู่นี่เด้นี่ ตีล้อมไว้มันก็เอาออกเบิด <laughs> สิแหน่เราเฮ็ดใหม่อยู่
เฮ็ดใหม่ดีเนาะ
แต่เราสานเอาบัด จังสิบ่เข้าได้ อันนี้มันหมุนเข้าได้เสย มังกร เออ มังกร เอา หมุน หมุน เอา ล้ม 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 เอาออกเฮ็ดหยังล่ะลูก เอาออกเฮ็ดหยัง เอามาให้ยายมา หมวกเอามา นั่น เอามาให้ยายลูก หมวกกัน เอาหมวกมาให้ยายนั่น เอามา เอามานะ เอามาให้ยายหน่อย หมวกกัน เอาหมวกมาให้ยายนั่น ฮู้ภาษาบ่ เดี๋ยวตบเด้อ เขาบ่ฮู้ภาษาน่ะ เอาหมวกมาให้นั่น เอามา มันหยะนั่นแหละ จะเว้าหยะ ฮะ หยะ ภาษาหยังล่ะหยะน่ะ มันสิทางตา ตา มนต์เขามอง เอ้า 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 ไปลูกออกไปที่ละลูก ลูกออกไปที่ละ ลูกออกไป ลูก ไปสิพุ่น ไปออกไปนอกเด้อ อย่ามาอยู่นี่ <coughs> อย่ากินไปตัวทีบ แอะ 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 จะได้ส่งจูบบ่นะ ส่งจูบบ่ลูก ฮะ มือน่ะสกปรกหลาย อ้าว ฮะ เอา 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 ลุกขึ้น จะมางอแงบ่ มันดื้อ มันต้อง อ้าว คน โอ้ย อ้าว อ้าว ไปได้บ่ อ้าว ไป ไป อ้าว ไป พนมมัดเมาไป เออ ต้องตาม อยากนอนดิหั่นอยากนอนบ่ลูก เฮ้ยไม่ต้องนอนดอกคนดื้อไม่ต้องนอน ฮะ จะนอนหรือเปล่า อืม มังกรทำอะไร ไม่ต้องลื้อ ดูยายวันมาแล้วยายวันมาแล้ว ยายวันหายบ่ยายวันหายมังกรเนี่ยยายวัน หายมังกรเนี่ยยายวันยายวันหายมังกรเนี่ยยายวัน นั่น รถไฟปะ รถพอดินบ่ รถแม่หนุ่ยบ่ รถไฟวะ รถยายโถ รถยายโถจะไปใส่น้อยายโถ จะทำอะไรลูกไอ้ไม่เอาขี้หินลูกนี่ไม่เอา ขี้หินเอาใส่ปากปั๊บลูก ว่าต้องกินข้าวบ่ให้กินขี้หินบ่ลูก จะไปไหน ไปไหน สิเห็นนะฮะกระดาษก้อนใหญ่ได้บ้านฆ่าข้อตายได้บ้าน เอามาให้ยายมาเห็นมา มาให้ยายมามาให้ยายเนาะ นั่นแล้ว โอ้ยไปสิเอาแล้วไปเอามาใหม่เด้อเอามาใหม่เด้อ ให้ยายแล้วไม่เอา เอาไม่ให้ ผู้ใดมารูปรอแต่ว่าเว้ย <laughs> ทิดแหละ ทิดแหละ ไปไหนทิดแหละ จะไปไหนจะไปไหน ม่อมค่ะ สกปรกคักอ่ะลุยเข้าไป บ่จักเต่าบ่จักอิหยัง อ๋อ แล้วคือดื้อแต่ละเจ้าน่ะ ฮะ มันพอปีอยู่คือดื้อไว้แท้ ดื้อแบบสุดยอดแหละ เบิ่งแต่ดากมันน่ะเบิ่งเสื้อผ้ามันน่ะ ล้มไป ก็เห็นอยู่ยังคือเหยียบโลด ไป ล้มบาดนี่ล้ม ล้มอากลากบาดล้มอากลาก หือ อะไร เบิ่งพฤติกรรมมัน มันสิไปไส หือ มันเข้าไปยังหั่นบาดนี่ สิขึ้นได้บ่ล่ะ โอ้ ตายซะเนาะลูกอีนาง ตายซะเนาะบาด เอ้า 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 มาซ่างเป็นจั่ง เอ้า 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 สิขึ้นไปหยังเนาะบาด เอ้า เอ้า บาดนี้สิขึ้นไปหยังเนาะบาด เอา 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 สิบ่ตกตายบ่ล่ะลูกกู มาเป็นจั่งซั้นหานี่ <laughs> มาเป็นจั่งซั้น เอามาแม่ ว้าย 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 ลูกหล่า อย่าเพิ่ง โอ้ย ตกตาย แม่บ่ฮับไปได้นี่ โอ้ย อย่าปีนขึ้นปานนั้น <laughs> ความสามารถมึงสิขึ้นได้บ่นั่น ถามนะ มึงสิขึ้นได้บ่ โอ้ ก้าวหน้าแท้เว้ย แม่นหยัง งอแงอีหยังบัด ครับ นั่น ยายวัน เบิ่งยายวัน ขึ้นเบิ่ง ใช่ปะ เบิ่ง เบิ่ง เสร็จบาด บ่อยู่แล้วทั้งตาย โอ้ บักอันนี้มาเป็นจั่งซั้น เดี๋ยว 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 ปิด จับดีๆเด้อตกตายเด้อบานตายบาน ตายบาน ลูกอีอันนี้ตายทำมาแน่งเลยเนี่ย หือ หือ ขึ้นไปใส่ละลูกขึ้นไปใส่สิขึ้นไปไหน สิขึ้นไปไหน จับดีๆ ตกตาย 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 ปีนขึ้นขึ้นในสุดบ่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ยังมาเกี่ยวเขา กระปูกเด้ เกี่ยวเขาปลูกไปไหนลูกไปไหนจะไปไหน จะไปไหน เข้าไปไหน เข้าไปทำไม เข้าไปทำไมตรงเนี้ย จะเข้าไปทำไม ไปอีกแล้ว ว่ามนอีแฮบ นี่ เป็นจังได้ มนบ่ อายุคืนขันยุกได้ จะขึ้นหันวัน ขึ้นไปบานพอดีกระจก แซ่บบ่ฮะไม้กวาดฮะ แซ่บบ่ไม้กวาดแซ่บบ่ อร่อยไหม อร่อยไหมไม้กวาดอร่อยไหม กินเข้าไป กินเข้าไป ไปแล้วไปแล้วไปหมองเก่าน่ะอีกแล้วไปหมองเก่าแล้วก็ เออ จะไปกับงูมาเห็นบ่มา วันสิไปใส่บ้านไปห้องเก่ามัน เออ เออเออ อย่าไปเฮ็ดสาย จะไปไหนอีกจะไปไหนอีก อนุมัติเมาจะไปใส่ เสาได้หัน มันคือมักแท้หม่องนี่ กี่เที่ยวแล้วเธอ กี่เที่ยวแล้ว ตรงนี้กี่เที่ยวแล้ว ฮะ ฮะ กี่เที่ยวแล้ว โอ้ เด้ ล้ม เห็นบ่ บ่อยนะฮะ มาทำไมตรงนี้ มาทำไมตรงนี้ มาแล้วก็มาจับ นั่นไง ของเล่นมันอยู่นี่ เออ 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 แอะ แอะ หืม อะไร ไม่ต้องซีโบยซีบาย นี่กระจกเด้ นี่กระจกเด้ นี่จักว่ากระจก กระจก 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 วางลูก วาง วาง เอาหมุนไป เซ่หน้าเซ่หลังไป เอา คู่ไป หนูน่ะ หืม ความซน จักโมงแล้ว บ่ทันได้อาบ บ่ทันได้นอน จะไปไหนอีกครับ จะไปไหนอีกครับ โอเค โอเค เอาหนีปานใดมันก็โง่ไปคือเก่า